สวัสดีในวันหยุดพิเศษวันสำคัญทางประวัติศาสตร์และการปกครองของไทยอย่างวันรัฐธรรมนูญ วันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกแห่งราชอาณาจักรสยาม เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 ซึ่งในวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ แต่ว่ารายการของเราไม่หยุดครับ มีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากกันเช่นเคย รวมถึงงานเพลง MV ใหม่ๆ มาอัปเดตกันด้วยกับช่วงเพลงใหม่ MV ร้อนครับ และข่าวแรกวันนี้ไปเอาใจคอภาพยนตร์กันก่อนเลย กับภาพยนตร์ไทยแนวโรแมนติกคอมเมดี้ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของนักแสดงหนุ่มมาดทะเล้นนิกกี้ณฉัตรนะครับ อย่างร้อยจังเจ้า
ไปสร้างสีสันให้กับงานแถลงข่าว พร้อมเปิดตัวภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ที่นักแสดงนำของเรื่องอย่างหนุ่มอารมณ์ดีมาดทะเล้นนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์และสาวสวยพลอยภัทรากรตั้งสุภกุล พร้อมด้วยผู้กำกับมากความสามารถออสราเมศเรืองปทุม ก็ไปร่วมพูดคุยถึงความน่าสนใจ ความสนุกสนานชวนติดตามของภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวแบบครบทีมสำหรับหลอยจังเจ้านี้ก็เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของหนุ่มใต้สาวคำเมือง ที่ถูกพ่อแม่จับคลุมถุงชน ด้วยการวางแผนให้ทั้งคู่ได้เจอและต้องช่วยกันนำมาซึ่งความป่วนชวนอลหม่านปนฮาซึ่งนอกจากจะวุ่นวายแล้วยังมีเรื่องของภาษาที่เข้ามาเป็นอุปสรรคครั้งนี้ จนเกิดเป็นบทพิสูจน์ความรักของทั้งคู่แบบไม่รู้ตัว โดยจะเข้าฉายได้ชมกันเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะพร้อมกัน ในวันที่ 7 มกราคมต้นปีหน้าค่ะ
จากเรื่องของภาพยนตร์เราเปลี่ยนไปที่ข่าวดีเอาใจสาวๆ และเหล่า Twilight กันบ้างนะครับ กับคอนเสิร์ตของ 4 หนุ่มหล่อ Trinity แห่ง Phonologue Music อย่าง 2020 Trinity Invisible World Live in Bangkok Reality and Imagination ที่จะมีขึ้นในวันที่ 26 ปลายเดือนนี้แล้วครับ
กลับมาเอาใจเหล่า Twilight กันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับ 4 หนุ่มหล่อ T-Pop TRINITY อย่างเจมส์ธีรดล เติร์ดลภัสปอเช่ศิวกร และแจ็คกี้จักริน จากค่ายเพลง Phonologue Music กับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งใหญ่ส่งท้ายปี ในชื่อ 2020 Trinity Invisible World Live in Bangkok Reality and Imagination เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนๆ ซึ่งแน่นอนทั้ง 4 หนุ่มก็จะขนเพลงฮิตเพลงดังไปร้องเล่นเต้นโชว์ ให้ได้สนุกกันแบบ non-stop กว่า 3 ชั่วโมง ท่ามกลางแสงสีเสียง production สุดอลังการ แถมหนุ่มๆ ยังมีส่วนร่วมในการดีไซน์โชว์เดี่ยวของตัวเองนำเสนอความเป็นตัวตนให้แฟนๆ ได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด แฟนๆ ของ 4 หนุ่มหล่อ TRINITY ที่ไม่อยากพลาดความสนุกส่งท้ายปี ในวันที่ 16 ธันวาคมปลายเดือนนี้ ก็สามารถเลือกรับชมได้ทั้ง 2 รูปแบบ คือการแสดงสดที่ Impact Arena เมืองทองธานี หรือจะรับชมผ่านทาง Live Streaming by TTM Live ซึ่งหาบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรา TRINITY ครับ
ก็ครั้งนี้นะครับเราจะมีคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา TRINITY เลยนะครับ
ใช่
กับ 2020 Trinity Invisible World Live in Bangkok Reality and Imagination ครับ
ครับผมสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะที่จริงพวกเราก็ได้เตรียมอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันค่อนข้างใหม่กว่าโชว์อื่น ๆ ที่ได้เห็นกันครับผมพวกเราก็เตรียมร่างกายเนาะทั้งร้องทั้งเต้นเพื่อที่ เต็มที่ที่สุดให้ Twilight ทุก ๆ คนเนี่ยได้เห็นสิ่งที่มันที่สุดแน่นอนครับ
ก็มาเจอกันนะครับวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคมนี้นะครับ ที่ Impact Arena หรือใครที่มาไม่ได้นะครับ ก็ดูผ่าน TTM Live Streaming ได้ครับ
เปิดจำหน่ายบัตรนะครับวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะครับผมตั้งแต่เวลา 10 โมงเป็นต้นไปนะครับผมทาง Thai Ticket Major นะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆเนี่ยเพิ่มเติมติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของ 4NOLOGUE นะครับ
ใช่ครับผมก็เราจะทำทุกอย่างให้เต็มที่นะครับไว้เจอกันครับผม
ครับผม See ya!
เราไปต่อกับงานดีๆ อีกหนึ่งงานนะครับ นี่คืองานแฟนมิทติ้งพร้อมมินิคอนเสิร์ตเปิดตัวอัลบั้มใหม่ชุดที่ 5 ของวงป๊อป Jetset'er อย่าง Digital Soul ครับ
ทำเอาแฟนๆ ยิ้มแก้มปลีกลับบ้านกันไปทุกคนเลยนะคะสำหรับงานแฟนมิทติ้งและมินิคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้ม Digital Soul อัลบั้มลำดับที่ 5 ของวงดนตรีป๊อปที่ขึ้นชื่อว่ามีเพลงรักเยอะมากวงหนึ่งของประเทศไทย อย่าง Jetset'er ซึ่งภายในงานนอกจากจะมีกิจกรรมสนุกๆ เพิ่มความใกล้ชิดให้กับแฟนๆ แล้ว พวกเขาก็ไม่พลาด โชว์เพลงในอัลบั้มใหม่และเพลงฮิตเพลงดังของตัวเอง ให้แฟนๆ ได้ฟังได้โยกตามกันอย่างอบอุ่นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพลงจูบ คืนนี้ น้ำผึ้งพระจันทร์ เธอเก่ง รวมถึงเพลงใหม่ซิงเกิลที่ 2 มองการไกล ซึ่งเป็นเพลงที่ทีนักร้องนำชื่นชอบเป็นการส่วนตัว พร้อมเล่าถึงที่มาของเพลงนี้ที่ได้หนึ่ง ETC มาช่วยคุมอัดร้อง ถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นจากความใกล้ชิด ความผูกพันที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ จนก่อตัวเป็นความรักโดยไม่รู้ตัว เปรียบได้กับความรู้สึกของพวกเขาที่มีให้กับแฟนๆ ค่ะ
ความรักมันมีจนล้นใจ ยังคิดถึงเพียงเธออยู่เรื่อยไป ไม่ว่าจะนานแสนนานสักเท่าไรยังคงเป็นเธอเสมอ
ต่อเนื่องเรื่องของเสียงเพลงเสียงดนตรีกันไปเลยนะครับ กับงานเพลง MV ใหม่ๆของเหล่าศิลปินคนดนตรีมาให้อัปเดตกันแล้วกับช่วงเพลงใหม่ MV ร้อนไปพบกับสาวเสียงเพลงคนสวยของเรากันเลย น้องมิวสิกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอิดสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้มิวสิกมีเพลงอะไรใหม่ๆ มาแนะนำกันบ้างครับ
อ้าวเพียบเช่นเคยค่ะเจอกันในเวลานี้ค่ะสัปดาห์นี้มีทั้งเพลงใหม่ของศิลปินยุค 90 ที่หวนกลับมาจับไมค์อีกครั้งอย่างฟลุกไอน้ำแล้วก็ไอดอลสาวหวายปันทิสารวมถึงเพลงของเจ้าแม่บอสโนวาลุลามาฝากกันด้วยค่ะ
เห็นจากรายชื่อศิลปินนะครับยุค
ค่ะ
90 นี่น่าสนใจทั้งนั้นเลย ให้มิวสิกได้เลือกเลยดีกว่าครับว่าเพลงแรกเนี่ยจะเริ่มด้วยเพลงไหนดีครับ
ได้เลยค่ะเพลงแรกนี้นะคะขอไปเริ่มด้วยงานเพลงใหม่ของนักร้องนำวงดนตรียุค 90 เจ้าของรอยยิ้มและน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์อย่างฟลุกไอน้ำค่ะที่ลงทุนลดน้ำหนักฟิตร่างกายเพื่อถ่ายทำ MV เพลงใหม่นี้โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ
แอบซุ่มเงียบทำซิงเกิลใหม่ส่งท้ายปีมาเซอร์ไพรส์แฟนๆทั้งที งานนี้นอกจากหนุ่มฟลุกไอน้ำหรือจิตรกรบุญสอน จะทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่สำหรับงานเพลงใหม่นี้ เจ้าตัวก็ยังขอฟิตหุ่นรีดน้ำหนักลงไปได้ถึง 12 กิโลกรัม เพื่อให้สอดคล้องกับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าเบาได้เบา ที่พูดถึงความรักที่คนรักของเราเอาแต่โปรยเสน่ห์ทั้งๆที่เราก็ยืนอยู่ข้างๆ ซึ่งตลอดการทำงานในซิงเกิลนี้หนุ่มฟลุกได้มีส่วนร่วมกับทุกขั้นตอน ตั้งแต่ชื่อเพลง แนวทางในมิวสิกวิดีโอ รวมไปถึงการเลือกดาวพิมพ์ทอง นักแสดงสุดเซ็กซี่มากฝีมือ มาเป็นนางเอก MV ด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะ
เธอเบาได้ก็เบาหน่อยใครมาจีบช่วยห้ามอ่อยอย่าทำตัวไม่ดี
น้ำหนักเนี่ยลดลงไปเยอะนะครับ และดูดีขึ้น
ค่ะ
แล้วลุคของเขาก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ
12 โลเชียวนะคะ เขาก็เปิดเผยวิธีการลดน้ำหนักด้วยค่ะ นั่นก็คือการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายสม่ำเสมอก็เป็นวิธี basic ที่ได้ผล ทุกๆคนทำก็ได้ผลกันอยู่แล้วนะคะ
ใครที่อยากจะมีสุขภาพดีแข็งแรงแบบนี้ครับ Fit and Firm ก็นำไปใช้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราไปที่เพลงต่อไปเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เพลงต่อไปนะคะ เป็นเพลงของศิลปินเสียงดีมากความสามารถอย่างไอดอลสาวหวายปั่นทิสาค่ะ
ที่กลับมาพร้อมความปังโชว์พลังเสียงในเพลงกอดสุดท้าย เพลงแนว R&B ช้าๆ ที่ผสมผสานกลิ่นไอป๊อปเล็กๆ ซึ่งพิเศษเพราะได้เพื่อนสนิทอย่างหนุ่มไทม์ไทยกลับมา featuring กันอีกครั้ง แถมยังได้นักร้องนักแต่งเพลงมือฉมังอย่างการนิพัฒน์มาแต่งเนื้อร้องและทำนองให้อีกด้วย โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักที่บริสุทธิ์มีทั้งความเศร้าปนความสุขไปพร้อมกัน ซึ่งนอกจากเนื้อหาที่กินใจแล้ว MV เพลงนี้ก็ทำออกมาได้ถูกใจสาวหวายสุดๆ เพราะหลังจากที่ปล่อยทีเซอร์ออกมาเรียกน้ำย่อย ก็เรียกเสียงฮือฮาอยู่ไม่น้อย กับลุค mermaid สาวสุดเซ็กซี่แนว fairy tale ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันหนึ่งของสาวหวายนั่นเองค่ะ
ฉันได้ไหม เธอ กอดฉันให้นานเท่าที่เธอ จะทำไว้
ลุคใหม่แบบนี้น่ารักปนเซ็กซี่อีกด้วยนะครับหลายๆคนน่าจะชอบกันครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใครที่ชื่นชอบสาวมั่นเสียงดีคนนี้ก็ไปหาฟังแบบเต็มๆกันได้นะคะ
มีเพลงป๊อปมีเพลง R&B ไปแล้วเพลงต่อไปแน่นอนมิวสิกได้บอกเอาไว้เป็นเพลงของพี่ลุลาใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ กับเพลงใหม่ของเจ้าแม่บอสโนวาพี่ลูลาของเราค่ะ
ที่ควงนักแสดงและพิธีกรหนุ่มที่แจ้งเกิดจากการเป็นพิธีกรรายการ Five Live Fresh อย่างเตตะวันวิหกรัตน์ซึ่งโคจรมาร่วมงานกันเป็นครั้งแรก เพื่อมอบของขวัญพิเศษส่งท้ายปีให้แฟนๆ ได้อบอุ่นหัวใจกับหนังสั้นและมิวสิกวิดีโอเพลงเสื้อกันหนาว ซิงเกิลปิดท้ายโปรเจกต์ Love Stranger ที่เป็นการร่วมมือกันระหว่าง GMM Grammy และ AIS Play เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความรักหลากมุมมองในยุคปัจจุบันจากโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยเพลงเสื้อกันหนาวนี้เป็นเพลงป๊อปที่มีกลิ่นอายยุค 80 มีการเปรียบเทียบความเหงาเป็นความหนาว เปรียบคนที่เข้ามาพูดคุยบรรเทาความเหงา เป็นเหมือนเสื้อกันหนาวที่มาให้ความอบอุ่นหัวใจนั่นเองค่ะ
หัวใจไม่เหงา
ความหมายดีด้วยนะครับยิ่งช่วงนี้กรุงเทพนะหรือว่าในหลายๆภาคอากาศเริ่มเย็นนะครับยังไงอย่าลืมหาเสื้อหนาๆหรือว่ากอดอุ่นๆมาคลายหนาวกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ครบแล้ว3เพลง3ศิลปินแล้วก็3แนวนะครับยังไม่เต็มอิ่มไปชมแบบเต็มๆกันได้นะครับส่วนตอนนี้เราต้องขอขอบคุณสาวเสียงเพลงที่เลือกสรรงานเพลงดีๆมาแนะนำกันด้วยเป็นประจำทุกสัปดาห์ขอบคุณมิวสิกนะครับ
ยินดีค่ะ
ส่วนตอนนี้เราไปชมดีกว่าว่าในวันพรุ่งนี้จะมีการจัดงานหรือกิจกรรมอะไรให้เรียกไปเที่ยวไปพักผ่อนแบบ New Normal กันบ้าง
ในช่วงนี้เลยค่ะพรุ่งนี้ไปไหนค่ะ
เริ่มด้วยงาน The Happiness of Giving ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ต่อด้วย Motor Expo 2020 มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 37 ที่ Impact เมืองทองธานี ปิดท้ายด้วยเทศกาลงานกิน Foodival 2020 ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ
โอ้โห ก็น่าไปเที่ยวหลายงานเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มี plan ไปไหนในวันหยุดยาวนี้ ก็เลือกไปเที่ยวกันได้ค่ะ แต่อย่างที่ย้ำกันอยู่บ่อยๆนะคะว่าการ์ดอย่าตกไปเที่ยวได้แต่ต้องเป็นแบบ New Normal ค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับส่วนตอนนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วต้องลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ